สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน The Refinement Central Embassy ชั้น 2 ครับ ผมไม่ได้พาทุกคนมาร้าน Refinement กันนานพอสมควรเนาะเขามีแบรนด์ใหม่ๆ แบรนด์ที่แบบผมไม่รู้จักเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้มา Store Tour กัน เพราะฉะนั้น ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะพามา Store Tour ทั้งร้าน Refinement กันนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดถึง องค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณผู้ชายนั่นก็คือ กางเกงนั่นเองครับ กางเกงเป็น component ที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกแต่ละคลิปที่ผ่านมาว่าเป็น องค์ประกอบที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะมากเวลาที่แบบคนมอง outfit เราอะครับ มันแบบ 50-70%เลยทีเดียวเนาะ ถ้ากางเกงคุณสวยลุคทั้งลุคของคุณมันก็จะสวยครับ ถ้าคุณใส่กางเกงที่มีความสูงเอวที่พอดี ความกว้างขาที่กำลังดีเนี่ย ลุคคุณยังไงมันก็ดู perfect ครับ ซึ่งกางเกงที่ดีที่ผมเคยแนะนำมาทั้งหมดเนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปสั่งตัด MGM Bespoke อะไรก็แล้วแต่ตามงบนึกออกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเวลาที่จะรอขนาดนั้นครับ หรือว่าไม่ได้แบบอยากจะ push เงินไปจนถึงขั้นนั้นเนี่ย มันจะมีตัวกางเกงที่เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า ready to wear ครับ ready to wear ไม่ได้แบบว่า ready to wear ขนาดนั้นนึกออกไหมซื้อปุ๊บใส่เลยไม่ใช่นะ คุณจะต้องมาเข้ามาวัดความยาวขาที่ร้านให้staff ดูให้ว่าขายาวประมาณนี้มันถึงจะเข้ากับตัวคุณแบบกางเกงมันต้องยาวประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ทางร้านเขาวัดให้ แล้วเขาก็จะส่งกางเกงตัวนั้นอะไปทำขาประมาณ 5-7 วัน อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ready to wear นะครับ คือมันก็ต้องรอเหมือนกัน แต่มันใช้ระยะเวลาในการรอที่มันน้อยมาก แล้วก็เห็นภาพตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ไม่ต้องแบบว่ามารอลุ้นว่า finish product จะเป็นยังไงนะครับ ก็ที่ร้าน Refinement เนี่ยเขามีกางเกงที่เรียกว่าเป็น ready to wear trouser ด้วยกันทั้งหมด 3 แบรนด์ที่ผมอยากมาแนะนำให้ทุกคนฟังในวันนี้เนาะ มีทั้งแบบจากอิตาลี ทั้งจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เรามาดูกัน แล้วแต่ละทรงของกางเกง 3 แบรนด์เนี้ยค่อนข้าง ต่างกันเลยครับ คือเรียกได้ว่าค่อนข้าง cover หุ่นของผู้ชายไทยทุกแบบจริงๆ ซึ่งถ้าพูดกันในแบบเหมือนหนังมาเวลก็อาจจะเป็นจักรวาลกางเกงของร้าน Refinement อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าแต่ละรุ่นมี ลักษณะทรงเป็นยังไง แล้วแบบ feeling ในการใส่หรือว่าอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันครับ โอเค ผมตั้งกล้องประมาณนี้แล้วกัน ทุกคนจะได้เห็นทั้งข้างหน้าแล้วก็เห็นข้างหลังจากในกระจกด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดของร้าน Refinement ครับ ชื่อว่า Pantaloni เป็นแบรนด์ที่ทำ trouser made in Italy นะครับ ก็คือว่าตัวนี้ผลิตที่อิตาลี 100%เลยครับ คนอิตาลีนั่งเย็บให้คุณใส่เลยเนาะ ตัวนี้มีลักษณะเด่นคือทรงของ silhouette ที่มันมีความคลาสสิกกว่าอีก 2 แบรนด์ที่ผมจะพูดต่อจากนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของขาเนี่ยมันไม่ได้มีการ taper ขนาดนั้น คือมัน taper เบาๆจริงๆครับ จากตรงช่วงสะโพกเนี่ยทิ้งไปจนถึงปลายขาเนี่ย เรียกว่าแบบมี taper แบบเบาๆ จางๆ จริงๆเนาะทำให้ลุคที่ได้ออกมา มันเป็นลุคที่มันค่อนข้างมีความคลาสสิก มีความวินเทจเหมือนแบบมาเฟียอิตาลีสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ คนที่จะใส่กางเกงทรงนี้แล้วออกมาดูเท่อะต้องเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเป็นคนที่แบบหุ่นท้วมๆสักนิดนึง หรือว่าคนที่ตัวเล็กแต่อยากได้กางเกงทรงที่มันฟูกว่าเดิมอะไรเงี้ย ลองเป็นแบรนด์นี้ได้ครับ มันเป็นกางเกงที่ใส่สบายแล้วก็ทรงคือคลาสสิกเลยอะ่ะ ทีนี้ลักษณะเด่นของกางเกงที่ made in Italy ตัวนี้ก็คืออะไรครับ คือพวก detail ครับ มันจะมี detail เล็กๆ ที่แบบเขาเย็บเพิ่มขึ้นมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อฟังก์ชัน ไม่ให้มันแบบพังง่ายเกินไปอะไรเงี้ยในบางจุดเนาะ จะเป็นตัวหนอนเล็กๆเห็นไหม อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่ากางเกงแบรนด์นี้ที่ร้าน Refinement เอามาขายอ่ะ มันมีจุดเด่นก็คือว่ามันเป็นเรื่องของผ้าครับ ผ้าตัวนี้เป็นผ้า Draper 4 ply นะครับผม ถ้าใครที่อยู่ในวงการกันมาสักพักก็จะเคยจับผ้ามาอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่าผ้า Draper 4 ply มันเป็นผ้าที่เด้งคืนตัวดีทำกางเกงสวย และที่สำคัญคือมันแพงครับ ซึ่งกางเกงตัวนี้ที่ร้าน Refinement ขายอยู่ที่ราคา 15,000 เท่านั้นครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาลอง fitting แล้วชอบแล้วโอเคแล้ว ในราคา 15,000 บาท ทุกคนได้กางเกง Made in Italy แล้วก็ได้ผ้า Draper 4 ply ด้วย ผมว่าคุ้มนะ คุ้มแบบ คุ้มเลยอ่ะ จะเป็นกางเกง starter ของทุกคนก็ได้ หรือว่าจะเป็นกางเกงตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็ได้ครับ ใครแบบตัดมาเยอะแล้วก็ซื้อได้เหมือนกัน มันเป็นกางเกงที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปลองของอีก 2 แบรนด์แล้วมาเปรียบเทียบว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเล่าไปทีละอันเลย โอเคครับทุกคน ถ้าเห็นทรงกางเกงเมื่อกี้แล้วตกใจก็ใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าทั้ง 3 ready to wear trousers ของร้าน The Refinement เนี่ยเขาทำมาเพื่อครอบคลุมกับ taste และหุ่นของชายไทยทุกรูปแบบจริงๆครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อ Drummer ครับ เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้คือเจ้าของแบรนด์เขาอะเดิมทีเขาทำ bespoke ให้กับที่อิเซตันครับ แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาทำเป็น ready to wear ด้วยเนาะ ก็เปิดเป็น section ของแบรนด์ที่ชื่อ Drummer ออกมาครับ คืออันนี้เป็นแบรนด์ที่ made in Japan ผ้าก็คือ sourcing จากญี่ปุ่นเลยครับ ก็คืออันนี้จะเป็นโรงทอที่ทาง Drummer และทางร้าน The Refinement เนี่ยสั่งให้ทอผ้าตัวนี้ขึ้นมาครับ ผ้าตัวนี้พิเศษยังไง คือเป็นผ้า High Twist 1 ถูกไหมระบายอากาศ drape ดีเด้งดีครับ 2 คือเขาเพิ่มความหนาเพิ่มน้ำหนักของผ้า High Twist ตัวนี้ขึ้นมา ปกติ High Twist เราจะเจอกันที่แบบ 270 ถึง 310 ใช่ไหมตัวนี้เขาทำกันที่ 345 กรัมครับ ก็คือว่าจะมีน้ำหนักของผ้ามากขึ้น ทำให้เวลาใส่การทิ้งตัวและการ draping มันก็จะชัดมากขึ้นครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ silhouette บ้างนะครับ เมื่อกี้ใหญ่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น traditional trousers ที่เราเห็นกันทั่วไปเลยครับ ก็คือจะมีการ taper ตั้งแต่ ตัว สะโพกไปจนถึงปลายขานะ จะไป taper หนักๆ ตรงช่วงเข่าจนถึงปลายขา ถ้าเห็นจากในกล้องก็คือน่าจะเห็น silhouette ชัดใช่ไหม ตัวนี้จากทั้ง 3 แบรนด์นะเป็นตัวที่มีการ taper และการทำขาเล็กที่สุดครับสำหรับคนที่แบบอาจจะตัวเล็กหน่อย หรือว่าแบบคนที่ชอบใส่แบบ slim นิดนึงแบบ Nippon style อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ากับแบรนด์ Drummer ได้ครับ ทีนี้อยากให้สังเกตนิดนึงตรงที่ว่าเขามีการทำ shape ก้นที่ค่อนข้างสวยครับ คือทางร้าน Refinement แจ้งว่าใครลองก็ shape ก้นสวยทุกคนเลย อันนี้เป็นแบบวิธีการทำเป็นเทคนิคของเขาที่แบบเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงเนาะ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Drummers คือเขาทำ bespoke มาก่อนถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เขาแบบใส่ detail bespoke ลงมาในกางเกง ready to wear มันเลยเป็นอะไรที่แบบเราฟังดูแล้วมันแฟร์ครับ เช่นบริเวณการดำน้ำตรงกระเป๋าหรือว่าตรงเป้าอะไรเงี้ยเขาก็จะแถมตัวดำน้ำมาให้ เวลาที่แบบคนที่เขาดูออกเขาจะดูออกว่าแบบกางเกงตัวนี้มันเป็นกางเกงที่อยู่ในเกรดที่มันแพงกว่าปกติ เพราะว่ามันมีการใส่งานมือเข้ามา แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเวลามองเข้ามาในลุคโดยรวมเนี่ย ตรงขอบกางเกงตรงนี้มันก็ดูเป็นกางเกงแบบเป็นเกรดที่แบบเป็น bespoke เหมือนกันนะมันดูแบบ ตั้งใจทำดูพรีเมียมจริงๆเนาะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่เรามองเห็นได้ด้วยตาอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Drummer ใครที่ ชอบกางเกงที่แบบเล็กหน่อย slim หน่อยเป็น contemporary เป็น modern หน่อยอะไรเงี้ยก็มาลอง Drummer ได้ครับ โอเคครับ ถ้า 2 ตัวที่ผ่านมายังไม่ถูกใจขนาดนั้น ผมว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกมันกลมสุดแบบ balance ดีสุดครับ คือไม่ได้แบบว่าขาใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้ slim เกินไป ตัวนี้คือแบรนด์ชื่อ Calsa Nagasaki ครับผม ชื่อแบรนด์ก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นแบรนด์ Trouser Maker จากจังหวัดนางาซากิ ซึ่งมันก็จะมีกลุ่ม Trouser Maker อยู่ประมาณนึงเนาะที่แบบมีชื่อเสียงอะจากจังหวัดนางาซากิ คือเป็นจังหวัดที่ ทำ trouser ออกมาได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มีชื่อเสียงหลายแบรนด์เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นผ้าจากโรงทอญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ชื่อโรงทอคูซุริก็เป็นผ้า T-ply ครับ น้ำหนัก 250 กรัม ก็จะ drape สวย ทิ้งตัวกำลังดีครับผม ผมมาชอบตัวนี้ที่สุด เพราะว่ารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันเข้าข้อสุด จะสังเกตเห็นไหมว่ามันเป็น contemporary fit แบบจริงๆเลยครับ นี่ให้ดูข้างๆครับ มันจะ taper กำลังดีอะไม่ได้แบบว่า taper เกิน แล้วก็ไม่ได้แบบ stretch เกิน ช่วงก้นนะครับ มันจะมีการทำกระเป๋าที่แบบเฉียงขึ้นมาแบบเนี้ย มันทำให้แบบ silhouette ของก้นเรามันดูเป็น shape มากขึ้น แล้วก็แบบดู clean มากขึ้นนะ เนี่ยตรงนี้ผมว่าสวยนะ มันจะเป็นจุดเด่นของ Calsa นะครับผม จากที่ลองมาตัวนี้เอวสูงสุดนะครับ เอวแบบผมเกินสะดือมา ตัวนี้จะเอวสูงสุด แล้วก็ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับอ้อแล้วก็ด้านหลังมีตัว dining split มาให้ด้วยครับ แบบว่าเวลาที่เรากินแล้วพุงออกอะไรเงี้ย มันจะช่วยเวลาที่เรานั่งแล้วมันไม่รัดเกินไปนะครับ นี่เป็น detail ที่ผมชอบที่แบบ กางเกงไหนใส่มาเนี่ยผมจะชอบ อันนี้ก็เป็นฟิตแบบว่าให้ดูไวๆ เปรียบเทียบกันกับ อีก 2 แบรนด์พูดไปแล้วเนาะ Calsa Nagasaki เป็นแบรนด์ที่ผมว่าลงตัว อันนี้ลงตัวถ้าเป็นผมแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น หรือว่าคนที่อยากได้กางเกงเอวสูงตัวแรกสักตัวเนี่ย อันนี้เป็นแบรนด์ที่สตาร์ทได้ครับ เพราะว่า shape มันเข้าใจง่ายอ่ะมันดีมันดีมันดี นี่ครับทุกคนเขามี book ให้ด้วยนะ แบบว่าสามารถหยิบมาดูได้ เขาก็จะบอกว่าแบบ ประวัติแบรนด์เป็นยังไง craftsmanship อะไรยังไงนะครับ นี่ลงทอคุซุริเคโอริเห็นไหมเคโอริมันแปลว่าแบบ muse อะลงทอคาซ่าราคาอยู่ที่ 9,800 บาทครับ ถือว่าราคาดีนะสำหรับกางเกงผ้าวู three-ply อ่ะมาดู detail กางเกงที่เขาให้เรามาบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมใส่มาวันนี้ แล้วก็เป็นตัวที่ถ่ายเป็นตัวแรกเนาะ Pantaloni Sartoriali ครับผม Made in Naples Italy นะฮะ ก็งานค่อนข้าง สมกับเป็นกางเกงนาโปลีจริงๆครับ พวกแบบว่าตัวหนอนที่แบบเขาให้มาอะไรพวกเนี้ย จะแบบมีอยู่ทั่วเลยครับ ตรง size adjuster ตรงขอบกางเกงต่างๆ ตรงแบบตัวยึดจีบเห็นไหม แล้วก็ตามสไตล์กางเกงนาโปลีครับ แน่นอนว่าถ้า รีบเข้าห้องน้ำนี่อาจจะมีเหงื่อแตกเหมือนกันฮะ เพราะว่า <laughs> ทั้งถอดทั้งใส่นี่คือแบบใช้เวลาจริงๆครับ เอ้ยจริงๆมันถอดไม่ยากนะ จากประสบการณ์การใช้คือมันแค่ดึงมันก็หลุดแล้ว แต่ว่าตอนใส่นี่แหละมีเหงื่อแตกเหมือนกันครับ เขาจะติดป้ายผ้าเป็นผ้า เป็นของ VBC มานะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นผ้าของ Draper นะ ผมเข้าใจว่าช่างที่อิตาลีคงไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่อง tag ป้ายขนาดนั้นครับ ที่ผมบอกมันเป็น Draper ผมรู้ได้ยังไงใช่ไหมโอเค คือผ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าดูในเล่ม Draper ถ้าเปิดไปที่หน้า 4 ply อะครับ มันคือสีที่ชื่อ Truffle ครับ แต่ว่าทางร้าน Refinement เขาตั้งชื่อโค้ดไว้ว่าเป็น Tube Brown แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเล่มอ่ะมันคือสี Truffle แล้วมันก็จะมีแค่ในเล่มของ Draper เท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเปิดข้างในดูแล้วเห็นป้าย VBC แล้วแบบเอ้ยไม่ใช่ Draper นี่หว่าไม่นะครับ อันนี้คือผ้า Draper จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตเล่นผ้ามาเยอะๆเนี่ยจะสังเกตว่าผ้า Draper 4 ply กับ VBC 4 ply อ่ะมัน drape ต่างกันครับ อันนี้คือน้ำหนักของ Draper นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปอยากย้ำให้ฟังอีกครั้งครับว่า 15,000 บาท เป็นกางเกง Ready to Wear ที่ได้งาน Made in Naples แล้วก็ได้ผ้า Draper 4 ply คุ้มครับ อันนี้คุ้มอ่ะโอเค Drummer บ้างครับ Drummer เนี่ย detail อาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่ากับตัวนาโปลีเมื่อกี้นะ แต่ว่าเขาก็จะให้มาในลักษณะที่มันแบบว่าก็ครบตามที่เราต้องการแหละ มีตัวหนอนตรงจีบมาให้ ตัว size adjuster ก็เรียบๆ clean ๆนะครับ ข้างในก็ซับในทำออกมาสวยนะ นี่ ให้ดูข้างในด้วยนะ ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีการทำ shape ก้นที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ และตรงนี้ detail ดำน้ำตรงพวกขอบกระเป๋าพวกนี้ มันเป็นการทำมือครับ เป็น detail มือ ไม่แน่ใจว่ากล้องอาจจะมองสังเกตลำบากนะ ไม่รู้ว่าตรงเป้าจะเห็นชัดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยพวก detail ดำน้ำพวกนี้จะเป็นการใช้มือในการดำนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องจักร ตัวนี้เป็นตัวเดียวจากทั้ง 3 แบรนด์ที่ผมมองแล้วรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับกางเกง Bespoke นะ แบบมันดูมีมิติอะครับ เวลาใส่ออกมาทุกอย่างมันดูแบบ มีการนูน มีการเล่นมิติที่สวย ถ้าใครที่แบบอยากได้กางเกงทรงแบบ slim หน่อยก็ดูเป็นตัวนี้ได้ครับ detail ก็สวย ดีคนละแบบดีคนละแบบ ตัวสุดท้ายครับ Calsa Nagasaki อย่างที่บอกไปว่าเป็นแบรนด์จากนางาซากิเนาะขึ้นชื่อเรื่องการทำกางเกงอยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็นกางเกงที่ผมลองแล้วชอบที่สุด detail ก็ให้มาคล้ายๆกันคือมีตัวหนอนตรงจีบมาให้นะครับ ตรงนี้เขาจะวาง Size Adjuster อยู่บนขอบ ซึ่งจะเป็นการทำ Size Adjuster ที่ยากกว่าแบบที่วางครึ่งขอบเปรียบเทียบกับ Drummer เมื่อกี้ก็ได้ครับ แบบนี้จะทำออกมาแล้วมันดูสวยยากกว่า ซึ่ง Calsa ก็ทำออกมาได้ดูโอเคเลยนะ ดูสวยงามดีครับ ด้านในก็เป็นการซับในมาตรฐานญี่ปุ่นนี่จะคล้ายๆกัน สวยงามครับ สวยทั้งนอกทั้งใน แล้วก็กระเป๋าด้านหลังที่บอกว่ามันมีการตี shape ขึ้นแบบนี้เห็นไหม ก็สวยดีนะ เป็น detail ที่แบบ ทำให้ก้นมันดู clean นะ อันนี้ก็มาให้ดูแบบใกล้ๆนะครับสำหรับกางเกง 3 ตัว ready to wear ของ Refinement แต่ละแบรนด์มีสีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ ก็ ตรงนี้เป็น section กางเกงของร้าน Refinement นะ เข้ามาปุ๊บหันซ้ายก็จะเห็นเลยนะครับ ขวาสุดคือ Pantaloni Sartoriali นะครับ จะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกด้วยกัน สีที่ผมใส่มาวันนี้คือสีนี้ครับ ถ้าตามรหัส Draper มันคือสี Truffle ครับ แต่ว่าสำหรับร้าน Refinement นะตั้งชื่อสีนี้ไว้ว่า True Brown นะ ก็จะเป็นสีเทาที่มีสีน้ำตาลแทรกอยู่ในเนื้อผ้านะ แบบแทรกอ่อนๆอ่ะ แบบสังเกตไม่ค่อยเห็น แต่ว่า มันจะเห็นในบางมุมว่ามันเป็นสีน้ำตาลแทรกเทานะครับ และสีเทาก็มีให้เลือก 2 สีที่เป็นสีที่ผมมองว่าใส่ง่ายครับ เป็นสีเทากลางกับเทาอ่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นสีมาตรฐานที่ผมว่าผู้ชายไทยต้องมีติดตู้ไว้อยู่แล้วเนาะ อีกสีหนึ่งที่เป็นสีพิเศษควบคู่กันมากับสีทรัฟเฟิลก็คือสี oatmeal ครับ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่มันออก อมเหลืองๆนิดนึงอะครับ มันเป็นสี oatmeal ของ Draper นะ มันสวยนะตัวนี้ อันนี้เป็นแบบผมรู้สึกว่าคนกำลัง หาความแตกต่างจากสีเทาปกติอะช่วงนี้คนก็เล่นสี oatmeal เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสีที่น่าสนใจ ผมก็ชอบเหมือนกัน ผมเองก็รอกางเกง oatmeal อยู่นะ สั่งตัดไปนานแล้วยังไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่นี่ก็คือไม่ต้องรอสั่งตัดเลยนะครับ ก็ซื้อได้เลยสำหรับ Drummer ครับ ขยับกล้องนิดนึง จะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันครับ สีเทาอ่อนและสีเทากลาง พูดอย่างนั้นละกันจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะ ก็เป็นอีก 2 สีที่ จริงๆผมแอบรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะ อ่อนไปสักนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบสไตล์จัดจริงๆอ่ะ ผมว่าเขาจะใส่สีนี้แล้วสวย เนี่ยเป็นสีเทาอ่อนที่แบบ จริงๆก็เกือบจะไว้แล้วเหมือนกันนะ แต่ผมว่ามันก็สวยนะ ใครที่แบบอยากหาความต่างอะผมว่ากางเกงสีนี้มันหายากนะทุกคน อาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ ส่วนสีเทานี้ก็เป็นสีเทาที่เราคุ้นตาชินตากันอยู่แล้วเนาะ safe safe ใส่ง่ายนะครับ ในโทนน้ำตาลก็มีมาให้ 2 โทนเช่นกันครับผม นี่จะเป็นโทนที่แบบ น้ำตาลติดเหลืองๆนิดหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำตาลเข้ม สวยทั้งสองน้ำตาลเลยครับ อันนี้มาเลือกดูได้ว่าแบบชอบโทนไหน Calsa Nagasaki มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกครับ เป็นสีน้ำเงินออกไปทาง navy แต่ว่าอมเทาอ่อน แล้วก็สีน้ำตาล mid grey ที่ผมลองให้ดูเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีที่คล้ายๆกับตัวที่ Drummer มีครับ เป็นสีน้ำตาลอมเหลืองๆถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นตัวแรกเอาสีนี้ครับ สี mid grey เนี่ยอาจจะใส่ง่ายสุดใส่บ่อยสุด ส่วนสี navy จริงๆ ก็เป็นอีกกางเกงที่คนไม่ค่อยนิยม แต่ว่าผมว่ามันก็ใส่ง่ายเหมือนกัน ส่วนนี้ก็สำหรับคนที่แบบมีตัวที่ 2-3 แล้ว อยากจะลองสีอื่นก็จัดตัวนี้ได้ครับ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนสุด จริงๆ แล้วถ้าถามผมแบบ ความคิดที่มันเป็น honest opinion เลยนะ ผมคิดว่ากางเกง ready to wear อ่ะมันไม่มีคำว่า perfect 100%หรอกครับ มันจะต้องมีบางจุดที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยากเก็บตรงนู้น เราอยากเก็บตรงนี้ บางจุดที่เรารู้สึกว่าเก็บตรงนี้นิดนึงแล้วแบบทรงมันจะ perfect เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดของกางเกง ready to wear เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไปสู้ในพวก MTM หรือว่า bespoke ไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจร่วมกันนะ แต่ว่าร้าน Refinement เองก็มีบางจุดที่เขาสามารถเก็บได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นแบบช่วงก้นหรือว่าช่วงแบบสะโพกอะไรเงี้ย หรือแบบปลายขาหรือแบบ มันต้องมาคุยอะว่าเขาสามารถเก็บตรงไหนให้เราได้บ้าง แต่ว่า ความเห็นส่วนตัวอีกอันนึงของผมเหมือนกันที่แบบผมรู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อกางเกง ready to wear แล้วครับ เราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับทรงของมันเท่าไหร่ คือแบบบางครั้งมันแก้แล้วมันไม่ได้ดีขึ้นนึกออกปะบางครั้งมันแก้แล้วมัน fail ไปเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ อยากมาเล่าแชร์ให้ฟังครับ2ข้อด้วยกันโอเค จบไปแล้วทุกคนสำหรับ 3 แบรนด์ที่ร้าน The Refinement นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะว่ามันเป็น 3 ทรงที่ค่อนข้าง cover หุ่นของชายไทยในทุกรูปแบบจริงๆ ไม่ว่าคุณจะท้วมหน่อยมีน้ำหนักหน่อยจนไปถึงขั้นแบบว่าอวบเลยอ้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ cover คนที่แบบ slim หน่อยไม่ค่อยมีสะโพกก้นไม่ค่อยมีก็มีกางเกงให้คุณใส่ หรือว่าคนที่แบบหุ่นกลางๆ ไม่อ้วนไม่ผอม ก็มีกางเกงที่เป็น contemporary fit ที่ใส่แล้วค่อนข้าง สวยสวยเลย มีให้คุณเลือกเหมือนกันครับ ทั้ง 3 แบรนด์กางเกงจากร้าน Refinement ราคาก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการเป็นกางเกงผ้าวูอะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความคุ้มค่าในจุดที่แตกต่างกันไปครับ ตัวหนึ่งอาจจะคุ้มค่าในเรื่องของผ้าในเรื่องของงาน craftsmanship ตัวหนึ่งอาจจะคุ้มในเรื่องของ shape หรือว่า detail ที่เขาใส่มาให้ ตัวหนึ่งอาจจะคุ้มในเรื่องของความลงตัวความพอดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองเข้ามา เลือกดูกันได้ครับ มันคุ้มกันคนละแบบจริงๆ ทั้ง 3 ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคนการพามาทัวร์ร้าน Refinement หลังจากที่ไม่ได้มานานเนาะก็มีหลายแบรนด์ไม่ได้พูดถึง แต่ว่าเรื่องของกางเกงเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าทำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้รู้ว่าแบบกางเกง ready to wear มันก็มีดีเหมือนกัน แล้วมันก็แบบมีความคุ้มค่าเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบรีบใช้แล้วต้องเสียเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นความเข้าใจผิดในบางคนเนาะใครที่มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับผมจะมาไล่ตอบแล้วก็จะมาไล่อ่านเนาะใครที่แบบว่าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาเจอกันครับสวัสดีครับ